ป้าดลูกปลาลูกปลาลูกปลาเต็มเลย Oh my goodness เอ้าดำปึ๊ดปึงเต็มไปหมดทุกวันเลย Oh my god my god โอ้ยลูกปลาน้อย โอ้ยปลากดน้อยเหรียญนี้ <laughs> เต็มไปทุกบอนเลย Oh my god พุ่นดำๆเป็นเบิร์ดเดนนะดำๆนั่นเป็นเบิร์ดเดนนะโอ้ my god อู้น้ำลงไหลเปิดน้ำบักแหงหนึ่งโอ้บ่ได้มาโดดเตือนแล้วเด้อโอ้พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะพุ่นปลากดน้อยหลายได้เลยบ่ Oh my god ว้าวโอ้โอ้มันฮ้อนหลายอยู่บ้านเป็นเดือนแล้วหาก็มานี่หนองป่า Oh my god Oh my goodness Oh my goodness ป๊าดเลิศเลิศป๊าดปลากดน้อยบ่เคยเห็นหลายเป็นเนี้ยเพื่อเป็นหมูเมาป๊าด Oh my god Oh my goodness ว้าวว้าวโอ้ baby catfish baby catfish.